ดวงของชาว ราศีสิงห์ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ โชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจาก สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตา ให้กับชาวราศีสิงห์ ในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์ท่าน มีเกณฑ์จะได้ โชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่จากอะไร นะครับมีเกณฑ์จะได้ลาภทรัพย์การเงินจากใคร ลาภทรัพย์ที่ได้มาจะได้มาแบบรูปแบบไหน อะไรที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาว ราศีสิงห์ ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีสิงห์นะครับนะฮะวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะนะครับนะ ก็เรียกได้ว่า ไพ่ยิปซีนะครับ ก็บ่งบอกเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงินของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าไพ่สิบใบที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับมีไพ่ อะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันที่ตำแหน่งที่หนึ่ง นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งวันนี้นะครับเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะครับหรือว่า Knight of Wands นะครับ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับในภาพเราจะเห็นภาพมี อัศวินนะครับขี่ม้าที่ม้าที่กำลังแบบพุ่งโดดไปข้างหน้า ด้วยความรวดเร็วนะครับถือไม้เท้าอยู่นะกำลังควบกำลังวิ่งนะครับ ความหมายของไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงความรวดเร็ว นะครับหมายถึงความปัจจุบันทันด่วน หมายถึงยานพาหนะที่มีลักษณะเป็นมอเตอร์ไซค์ ที่มีความรวดเร็วนะครับนะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับหรืออาจจะเป็นจักรยานก็ได้นะครับแต่ว่าเน้นเป็นมอเตอร์ไซค์มากกว่านะครับวันนี้นะนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับนะ มีความรวดเร็วนะครับมีความที่เป็นปัจจุบันทันด่วนอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นลาภลอยทรัพย์ใหญ่ที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนอะไรอย่างนี้ได้นะครับนะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สองนะครับ เอาเดี๋ยวนิดนึงตำแหน่งที่หนึ่งก็ยังหมายถึงการเดินทางด้วยนะการเดินทางอะไรแบบนี้นะครับนะ ตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งที่สองเป็นไพ่ เจ็ดถ้วยนะครับเป็นไพ่หมายเลขเจ็ดนะครับในภาพนะครับเราจะเห็นนะครับนะมีถ้วยนะครับอยู่บนอากาศเนี่ยเจ็ดใบนะข้างล่างแถวตรงข้างล่างเป็นสี่ใบข้างบนเป็นสามใบนะครับมีคนที่เสี่ยงทายอยู่นะเสี่ยงทายแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยไปอยู่ตรงกลางแสดงว่าเซนส์ท่านจะแม่นนะเนี่ย ชาวราศีสิงห์นะครับเพราะว่าอาการเสี่ยงทายแล้วแม่น นะแล้วไปคุมกับตรงกลางพอดีเลย ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่จากเซนส์ของท่าน นะครับนะ ตรงนี้นะครับในภาพเนี่ยนะครับ ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องของที่เป็นเกี่ยวกับ ควันธูปหรือว่ากลิ่นหรือควัน นะครับหรือธูปควันที่เกิดจากการเผาไหม้ที่เป็นเครื่องหอม กำยานอะไรแบบเนี้ยนะฮะ อาจจะไปดูที่กล่องกำยานก็ได้ นะอาจจะมีลงมีเลขที่กล่องกำยานก็เป็นได้หรือกล่องธูปหรือ แพ็กเกจของธูปก็เป็นได้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องหอมน้ำหอม อาจจะเป็นเลขที่อยู่บนกล่องน้ำหอมก็เป็นได้นะแบบ นะครับ แต่ว่าจะเกี่ยวกับการเสี่ยงทายนะแบบนี้นะนะ อาจจะเป็นเซียมทรงเซียมซีก็ได้ใครไปทำบุญอะไรแบบนี้นะนะครับ แต่ถ้าอาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่ เพราะว่าในภาพเป็นคนที่เสี่ยงทายเกี่ยวกับโชคลาภนะครับ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับด้วยนะฮะ แก้วแหวนเงินทองแก้วแหวนกำไลสร้อยข้อมือ นาฬิกากระเป๋าอันก็ขึ้นมาด้วยนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สามวันนี้นะครับเป็นไพ่ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นไพ่ The Chariot นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขเจ็ดนะนะครับไพ่ The Chariot นะครับนะฮะความหมายของไพ่เนี่ยนะครับจะหมายถึงต่างประเทศ หมายถึงการเดินทาง นะครับการเดินทางไกล ลาภที่เกิดจากทางไกลนะครับหมายถึงยานพาหนะที่เป็นรถยนต์ นะครับ โดยเฉพาะรถยนต์ที่เป็นสีขาวและสีดำนะอันนี้นะครับหรือเป็นสีขาวดำในคันเดียวกันเลยอาจจะแบบแบบนั้นเลยก็ถือว่าจะตรงมากนะครับนะแต่ว่าตามนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถท่านอาจจะเป็นรถสีอะไรทำนายว่าจะเป็นจะเป็นโชคลาภที่เกิดกับรถท่านนะครับรถของท่านอาจจะจะให้โชคลาภแก่ท่านนะครับนะเกี่ยวกับยานพาหนะที่เป็นรถยนต์นะครับ นะ แล้วก็จะเป็นโชคลาภที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะครับ อาจจะได้ลาภจากต่างประเทศอาจจะได้เงินจากต่างประเทศนะครับใครรอคอยใครที่รอคอยการเงินจากต่างประเทศอยู่ทำนายว่า ท่านก็จะได้ในไม่ช้านี้นะนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่สี่นะครับ เป็นไพ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับหรือว่าไพ่ Ace of Wands นะครับนะฮะตรงนี้จะหมายถึง สิ่งที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆโครงการงานใหญ่ถ้าเป็นโชคลาภก็เป็นโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ที่มันดูว่าใหญ่มากๆนะครับนะแต่ที่เน้นเรื่องของการงานธุรกิจก็จะเป็นเรื่องของการงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับการต่อสัญญาการเซ็นสัญญาที่ประสบความสำเร็จ นะครับการได้งานที่มันใหญ่ๆนะ แต่เน้นเรื่องของโชคลาภนะครับก็จะเป็นเรื่องของลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะฮะ <coughs> เป็นอะไรที่แบบเป็นลอยๆขึ้นมานะครับ เป็นโชคลาภลอยๆขึ้นมานะ ในภาพนะครับเป็นมือที่ลอยออกมาจับไม้เท้าอันนี้นะฮะ อาจจะเป็นตรงที่ด้ามจับอะไรบางอย่างนะที่มันจับได้เลข โชคลาภเลขเลิกอาจจะอยู่แถวๆนั้นก็เป็นได้นะครับที่จับตู้ที่จับประตูอะไรประมาณนี้ มาดูที่ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับวันนี้เป็นไพ่ ห้าถ้วยนะครับ ไพ่ห้าถ้วยนะครับในภาพเราจะเห็นเป็นผู้ชายใส่ผ้าคลุมก้มหน้านะครับก็มีถ้วยที่ล้มอยู่สามใบแล้วก็มีถ้วยที่ตั้งอยู่สองใบนะครับ ตรงนี้นะครับหมายถึงต้องลดลง ต้องลดลงมานะใครที่มีเซนส์มีเลขอะไรในใจก็ต้องลดลงมานะครับ นะ อยู่ในตำแหน่งบริวารด้วยนะครับ ถ้ามีบริวารมาคุยเรื่องของโชคลาภต่างๆก็ต้องลดแต้มลงมานะอันนี้ ครับ อาจจะได้โชคลาภจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พังเสียหายไปแล้วหรือว่าโทรศัพท์ที่ไม่ค่อยได้ใช้ หรือว่าหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอันนี้นะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งที่หกนะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบแปด ก็คือไพ่ The Moon นะครับ ในภาพนะครับเราจะเห็น นะครับเป็นพระจันทร์นะครับนะฮะแล้วก็มีก้มหน้าพระจันทร์ก้มหน้าหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่นะอันนี้ นะครับมีใบไม้ที่ปลิดปลิวลงมานะครับหมายถึงลมที่พัดวิววิว นะครับนะลมที่พัดวิววิว ครับ บรรยากาศจะเป็นช่วงพลบค่ำตอนกลางคืน นะครับช่วงเย็นๆพลบค่ำโพลเพลโพลเพล นะ มีหอคอยสองอันนะครับหรือว่ามีเสาสองอันอยู่ซ้ายขวานะฮะ ด้านล่างของภาพนะครับเป็นไพ่หมาหอน นะครับมีไพ่ กุ้ง อยู่ในน้ำแล้วก็มีหมาหอนนี่นะครับนะ ตรงนี้นะครับจะหมายถึง <coughs> สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูวังเวงที่ดูหลอนๆหน่อยนะครับบ้านร้างวัดร้างนะครับ หมายถึงสุสานป่าช้า หรือว่าที่ที่มันดูวังเวงนะครับนะกองขยะ ซาก ขยะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ที่มันวังเวงวังเวง นะครับแบบนี้นะ นะท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์การเงินที่แบบ นะ อยู่ใกล้ๆวัดอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะครับเออ นะ อาจจะผ่านไปตอนเย็นๆนะครับนะไปเจอโชคลงโชคลาภอะไรอย่างนี้แถวๆวัดแถวๆป่าชงป่าช้าอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะอืม แล้วก็ยังบ่งบอกถึงความฝันด้วยนะครับแต่ฝันอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเป็นฝันแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นอาการคล้ายๆผีอำอะไรอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกฝันแบบเหนื่อยๆนะครับ อืม ฝันแบบรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยเออนะ ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นแหละมันจะเป็นฝันแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับอืม และโดมนี้นะครับ The Moon จะหมายถึงเจ้าที่เจ้าทางด้วย นะ เจ้าที่เจ้าทางของท่านเนี่ยอาจจะมา พยายามให้โชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณกันด้วยนะนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับตำแหน่งที่เจ็ด เป็นไพ่ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นไพ่เจ็ด ไม้เท้านะครับอ่าในชุดนี้นะครับไพ่เลขเจ็ดขึ้นค่อนข้างเยอะมากเลยนะนะครับ ในภาพนะครับไพ่หมายเลขเจ็ดจะเห็น มีคนถือไม้เท้าอยู่หนึ่งอันนะครับ ข้างหน้ามีไม้เท้าที่พุ่งไปหาเขานะครับหกอันรวมเป็นเจ็ดอันก็เรียกว่าเจ็ดไม้เท้านะครับ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับความหมายของไพ่คือการท้าชน นะครับคือการ ลดลงอ่าลดลงอีกแล้วนะครับต้องลดลงมาอีกแล้วนะนะครับหมายถึงความพยายามที่ต้องลดลงอ่า งงๆใช่ไหมฮะ มีความพยายามด้วยแล้วก็ต้องลดลงมาด้วยเออนะครับ หมายถึงการประมูลการแข่งขันนะครับณ ไพ่ที่อาจารย์เปิดมาตอนนี้นะครับณโมเมนต์นี้นะครับจะหมายถึง การฝืนการขืน นะครับการกลับ นะหรือว่าการลดลง นะครับ มาดูที่ ตำแหน่งที่แปดนะครับ ตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่หมายเลขห้านะครับเป็นไพ่ห้าไม้เท้า ในภาพนะครับเราจะเห็นนะครับมีคนอยู่ห้าคนนะครับนะถือไม้เท้าขัดไปขัดมาหมายถึงความขัดแย้ง นะครับ นะหมายถึงความที่มันจะต้องสลับสับเปลี่ยนขัดแย้งกัน นะครับ ถ้าใครนะครับมีโชคลาภอะไรในใจมีเลขอะไรในใจอยู่ ท่านอาจจะต้องสลับที่สลับไปสลับมาอะไรแบบนี้นะ นะครับ นะ เขาเรียกว่ามันจะต้องสลับไปสลับมาเพราะมันจะขัดแย้งกันสลับไปสลับมานะครับอันนี้ไพ่ห้าไม้เท้านะนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่เก้า นะครับ ตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่หมายเลขสามนะครับเป็นไพ่สามไม้เท้า ไพ่สามไม้เท้านะครับก็หมายถึงการเดินทางนะครับการเดินทางระยะใกล้ไม่ไกลมากนะครับวันนี้ การเดินทางนะครับนั่นหมายถึง การพบปะผู้คนนะครับการสังสรรค์กันการไปพบเจอผู้คนนะฮะ ท่านอาจจะไปเจอผู้คนคนสนิท หรือว่าไปงานสังสรรค์กันแล้วไปคุยเรื่องโชคลาภท่านเกิดได้ท่านก็อาจจะได้โชคลาภจากการที่ไปสังสรรค์ไปพูดคุยกันในนั้นก็เป็นได้นะครับ นะ <coughs> มาดูกันที่ตำแหน่งที่สิบนะครับ ตำแหน่งที่สิบนะครับเป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลขแปดนะครับเป็นไพ่ Strength นะครับ ในภาพเราจะเห็น เป็นผู้หญิง นะครับผิวขาวอวบ ผมเป็นลอนๆเป็นหยิกๆลอนๆหน่อยสีทองทอง เล่นอยู่กับสิงโตนะครับนะฮะ สิงโตก็หมายถึงความดุ ร้ายแต่ว่าในที่นี้นะครับสิงโตที่ดุร้ายเนี่ยถูก ผู้หญิงเนี่ยมาเล่นด้วยลูบหัวลูบคางจนมีความเชื่องนะครับก็กลายเป็นไม่ดุแล้วนะนะฮะ ตรงนี้นะครับความหมายของไพ่จะหมายถึง <coughs> การกลับ การดัด นะการดัดแปลงการ กลับด้านนะครับอาทิเช่น ถ้าชาวราศี มี โชคลาภอะไรในใจนะครับสมมติว่ามีเลขแปดอยู่ในใจก็กลับเป็นเลขสามอะไรประมาณนี้ครับนะนะฮะ แล้วก็ในดวงนะครับ ลักษณะผู้ที่ให้โชคลาภแก่ชาวราศี สิงห์นะครับ ก็จะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบผมเป็นลอนๆหน่อย นะนะครับ อายุก็ไม่มาก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีโดยประมาณนะครับนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่นำโชคลาภมาสู่ชาว ราศีสิงห์ก็เป็นได้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์ให้แคบลงอีกทีนะครับนะ มาดูที่ ตรงกลางก่อนนะครับ ตำแหน่งตรงกลางก่อน แถวกลางแถวกลางก่อน นะครับมีไพ่ อัศวินถือไม้เท้าความรวดเร็วนะครับการเดินทางปัจจุบันทันด่วนนะครับไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะนะฮะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะครับเกี่ยวกับการเสี่ยง นะครับการทำนาย นะ ครับหมายถึง สิ่งที่เป็นควัน เป็นธูปหอมหรือว่ากำยาน ครับหมายถึงเครื่องประดับนะ สร้อยคอนาฬิกากระเป๋านะครับกำไล หมายถึงน้ำหอมนะครับนะ นะฮะ แล้วก็มีไพ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับเบอร์หนึ่งไม้เท้าก็จะเป็น ลาภใหญ่โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะนะฮะ อีกใบก็จะเป็น ไพ่ ห้าไม้เท้านะครับ ตรงนี้นะครับในแถวแรกตรงนี้แถวตรงกลางนี้นะครับ ท่านก็จะได้ลาภการเงินที่มาจาก รถมอเตอร์ไซค์นะครับท่านอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่จากรถมอเตอร์ไซค์อาจจะได้โชคลาภการเงินที่มาจากการที่ท่านเนี่ยเดินทางไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านอาจจะไป เสี่ยงเซียมซีก็ไปได้เลขอะไรมานะครับนะอาจจะไปได้เลขที่เกี่ยวกับการจุดธูปต่างๆนะครับการไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะนะครับการเดินทางไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆท่านอาจจะมีโชคลาภนะครับนะ แล้วก็ดูที่เลขนะครับสมมติว่าถ้าเลขของชาวเลขรถของท่านเนี่ยนะครับทะเบียนรถของท่านเนี่ยเป็นเลขอะไรอยู่นะครับท่านอาจจะต้องสลับไปสลับมานิดนึงนะครับ ก็อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์มีโชคลาภกับสิ่งนี้ก็เป็นได้นะนะฮะ มาดูที่ <coughs> ทางด้านบนตรงนี้นะครับ ทางด้านบนตรงนี้นะครับมีไพ่ The Moon นะครับแล้วก็มีไพ่ The Chariot นะครับนะไพ่ The Moon หมายถึง นะครับ ความฝันแบบฝันแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นฝันที่ดูเหนื่อยฝันที่แบบ อึดอัดหายใจไม่ค่อยออกนะครับนะ The Chariot หมายถึง ยานพาหนะที่เป็นรถยนต์นะครับการเดินทางไกลต่างๆนะครับวันนี้นะนะฮะ ท่านอาจจะฝันเห็นรถยนต์ของท่าน นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าฝันเห็นรถยนต์เนี่ยเหมือนจะมีแม่ย่านางมาบ่งบอกกับท่านอะไรอย่างนี้นะนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับนะนะฮะ หมายถึงการเดินทางที่ไป ทำบุญที่วัดเก่าๆนะวัดร้างหรือว่าวัดที่ไม่ค่อยมีคนไปนะครับ การที่ขับรถไปผ่านไปสุสาน ไปสถานที่ที่มันวังเวงนะครับท่านอาจจะไปเจอโชคลาภจากนั้นก็เป็นได้ นะแต่ว่าตรงนี้นะครับ อาจจะท่านอาจจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะได้ลาภใหญ่นะครับจาก จากรถนะครับไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภที่เป็นการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจากรถท่านก็เป็นได้นะนะครับอันนี้ นะฮะ หรือว่าไม่อย่างนั้นนะครับอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ของท่านเนี่ยฝันเห็นรถของท่าน นะครับฝันว่าเดินทางไปกับท่านก็เป็นได้นะตรงนี้ นะครับ มาดูที่ตำแหน่งด้านล่างนะครับตำแหน่งด้านล่างนะครับเป็นไพ่บริวารนะครับนะฮะเป็นไพ่ห้าถ้วยแล้วก็ไพ่เจ็ด ไม้เท้านะครับ ตรงนี้นะครับ ชาวราศีสิงห์ ท่าน ก็อาจจะได้โชคลาภ อะไรมาก็ตามนะครับอาจจะได้เลขอะไรมาก็ตามท่านก็อาจจะต้องลดเลขลงมาด้วยนะนะครับอาทิเช่นถ้าท่านมีเลขสิบเอ็ดในใจนะครับอาจจะต้องมีเลขสิบและเลขสิบสองเอาไว้ด้วยนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะครับนะ ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่มีลาภทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามาแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับชาวราศีสิงห์นะนะฮะ ท่านอาจจะได้โชคลาภ จากคนที่เป็นลักษณะ ผิวขาวอวบ นะครับ ผมเป็นทองทองสีทองทองหน่อยผมเป็นลอนๆนะครับนะอันนี้ นะท่านอาจจะไปเดินทางไปกับเขานะครับนะ แล้วก็ อาจจะคุยเรื่องของโชคลาภอะไรกันอะไรแบบนี้นะครับ หรือท่านอาจจะไปพบเจอคนลักษณะนี้นะครับนะฮะ เราจะได้ไปซื้อขายซื้ออะไรกันก็ตามนะครับไปซื้อขายทำธุรกิจร่วมกันลักษณะนี้นะครับเขาจะนำโชคลาภมาสู่ท่านก็เป็นได้ แล้วมีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นนะครับ เขาอาจจะบอกเรื่องโชคลาภอะไรแก่ท่านแต่ท่านก็จะต้อง สลับเลขด้วยนะครับมีการสลับเลขกันแบบนี้นะนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับนะ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มาที่อาจารย์พูดไปนะครับก็เป็นการทำนายนะครับท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะเป็นการทำนายไพ่ยิปซีนะครับนะการพยากรณ์นะนะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีสิงห์ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจาก ยานพาหนะของท่าน นะครับ ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์การเงินที่เป็นแบบที่มาเป็นแบบปัจจุบันทันด่วน อาจจะได้ลาภการเงินจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับนะ ใครที่ จะดูเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเลขเรื่องต่างๆที่รถมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าได้เลขอะไรมาอาจจะต้องสลับสับกันนิดนึงนะครับนะหรือว่าอาจจะต้องมีการกลับ หัวกลับท้ายกันนิดนึงนะครับถ้าอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากรถยนต์นะครับนะหรือว่าอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากทะเบียนรถนะครับอาจจะได้ลาภการเงินมาจาก ความฝันที่ฝันเห็นรถของท่านนะครับนะนะฮะ หรือว่าฝันว่าเดินทางด้วยรถของท่านนะครับนะใครที่เดินทางไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ท่านก็จะได้โชคลาภจากสถานที่ที่ไป กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับนะอันนี้นะ ท่านท่านใดที่เดินทางไปวัดที่แบบวัดเก่าๆวัดร้างๆอะไรแบบนี้อาจจะได้โชคลาภจากสิ่งเหล่านั้นก็เป็นได้นะครับ อาจจะมีญาติผู้ใหญ่นะครับนะฝันเห็นท่านฝันเห็นรถท่านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโชคอาจจะเป็นโชคลาภแก่ชาวราศีสิงห์นะครับนะ ใครที่ สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะครับนะสวดขอพรแม่ยานงแม่ยานางกับรถอะไรแบบนี้ท่านอาจจะได้โชคใหญ่ จากรถของท่านจากเลขที่บ้านของท่านก็เป็นได้นะนะครับ ใครที่มีเลขอะไรในใจนะครับท่านก็จะต้องลดลงมาด้วยนะครับนะเรียกว่าอาจจะต้องลดลงมาแต้มหนึ่งหรือว่าบวกไปอีกแต้มหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่จากการไปพบปะผู้คนสังคมสังสรรค์และคุยกันเรื่องโชคลาภนะครับท่านอาจจะได้ไปเจอคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบผมเป็นลอนๆสีทองทองหน่อยนะนะครับนะฮะมาคุยเรื่องของโชคลาภให้แก่ท่านหรือนำโชคลาภมาสู่ชาวราศีสิงห์นะครับ นะฮะ เขาอาจจะแบบพยายามที่จะให้ท่านอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าพยายามที่จะขายอะไรบางอย่างนะนะครับนะอาจจะขายอะไรบางอย่างนี่แหละนะครับถ้าเขาจะพยายามที่จะขายอะไรให้ท่านบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ท่านก็ลองดูนะครับอาจจะเป็นโชคลาภใหญ่แก่ท่านก็เป็นได้นะนะครับอาจจะพยายามยัดใส่มือท่านก็เป็นได้เออนะครับ ก็ถือว่ามีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ไม่แน่อาจจะได้รางวัลใหญ่นะไม่แน่อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะฮะ แล้วก็ใครนะครับที่ ที่ที่จะ ไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศี สิงห์นะครับ ไหว้ขอพรกับ พระนารายณ์ นะครับไหว้ขอพรกับพญานาค ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศี สิงห์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ